สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจเจ้าหญิง Everest ค่ะ วันนี้ค่ะ นุ้ยยืนอยู่กับรถคันสปอร์ตสีดำค่ะ มีแต่งอะไรกันบ้าง ติดตามชมกันเลยค่ะ ด้านหน้าของเราค่ะ ใส่ชุดแต่ง AKC นั่นเองค่ะ พร้อมกับกระจังหน้า FORD สีดำค่ะ แล้วด้านบนค่ะ เป็นตัวหนังสือคำว่า Everest ค่ะ ตัวนี้มาจากโรงงานค่ะ ตัวเล็กนะคะ คือให้ความพรีเมียมกับรถมากเลยค่ะ ด้านข้างของเราค่ะ เป็นล้อยางนะคะ เป็นแม็กของแวมไพร์ค่ะ ใช้ยางโตโยไทยนะคะ ซีรีส์ยาง สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ทำไมต้องใช้ สองหกห้า ค่ะ เพราะว่าตัวแก้มนะคะ จะเล็กลงกว่าเดิมค่ะ แล้วก็ไม่ติดซุ้มล้อนั่นเองค่ะ ชุดโหลดของเราค่ะโหลดลงจากเดิมค่ะ สอง นิ้วด้วยกันค่ะ ใช้ของ Profender ค่ะ ตัวนี้โหลดโหลดลงนะคะ ให้อารมณ์ในการขับขี่เหมือนรถเก๋งค่ะ แต่ว่าได้ที่นั่งอเนกประสงค์เหมือนรถเจ็ดที่นั่งนั่นเองค่ะ ตัวนี้ค่ะมาทั้งพร้อมทั้งเบรก Brembo ทั้ง สี่ ล้อเลยนะคะ เป็นเขียวมะนาวค่ะ อันนี้เพิ่มความเบรกให้กระให้กระชับมากยิ่งขึ้นนะคะ เบรกอยู่แล้วก็ปลอดภัยรู้สึกถึงความมั่นคงแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยนั่นเองค่ะ มาดูด้านหลังของเราก่อนค่ะ ด้านหลังค่ะเป็นชุดแต่ง AKC เหมือนกันค่ะ เป็นชิ้นนี้ค่ะทุกคนนะคะ มาพร้อมกับท่อคู่นะคะ เอช เค เอส นะคะ ตัวนี้เวลาเราเหยียบนะคะ ก็จะมีเสียงนั่นเองค่ะ เสียงก็อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนุ้ยจะสาธิตให้ดูนะคะ ด้านหลังของเราค่ะ ด้านหลังของเราค่ะ เป็นไฟนะคะ ไฟแยกกัน สาม ชิ้นนะทุกคน อันนี้คือไฟคเยนค่ะ ที่เป็นเส้นยาวๆเนี่ยค่ะ คือไฟคเยนนะคะ ตัวนี้เป็นคำว่าตัวหนังสือ Everest นะคะ ก็เวลาเบรกก็จะมีแสงขึ้นนะคะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งค่ะ ตัวไฟทับทิมด้านล่างนะคะ ก็จะมีเป็นเส้นนะคะ เป็นครอบเข้าไปนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ทักแชทมาได้เลยนะคะ เรามาดูไฟ Ambient Light กันบ้างนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนภายในรถค่ะ นี่ค่ะทุกคนนะคะ เลือกสีเฉดสีได้ทั้งหมดนะคะ แปดสิบ เฉดสีด้วยกันค่ะทุกคน คือสวยมากๆเลยนะคะ ไล่แสงได้นะคะ มีรีโมทควบคุมนะคะทุกคน นี่จะสวยมากเลยนะคะ แล้วก็นุ้ยทำพิเศษให้นะคะ มีไฟด้านล่างนะคะ เท้านะคะ ในการส่องสว่างนะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะเป็นชิ้นส่วนเดิมนะคะ ชิ้นส่วนของเดิมแล้วก็อะไหล่เดิมนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆของ Profender นะคะ เราใช้ของจริงนะคะ แล้วก็การรับประกันต่างๆของ Profender ค่ะ ก็จะคืนให้ลูกค้าไปนะคะพรมนุ้ยทำแบบอย่างดีเลยนะคะ หกดี นะคะ ก็ปูให้แนวยาวไปเลยนะคะ ก็ทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ แล้วก็เพิ่มความสวยงามให้กับคุณลูกค้าค่ะ ใครสนใจค่ะ ทัก inbox นุ้ยมาได้เลยค่ะ หรือเบอร์โทรนุ้ยค่ะ ศูนย์ หก ห้า เก้า สาม ห้า สาม สาม เก้า แปด ค่ะ เพราะนุ้ยคือที่หนึ่งในพระนครค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ